สวัสดีครับพบกับผมโป้หรือเซียนโป้เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมีบอลเด็ดสามตัวเน้นๆมาฝากพี่ๆเช่นเคยนะครับ ไปดูคู่แรกกันเลยนะครับเป็นคู่พบกันระหว่างเจนัวนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของยูเวนตุสนะครับคู่นี้เตะกันในเวลาตีสองสี่สิบห้านะครับ มาดูสถิติสามนัดล่าสุดของเจนัวกันนะครับ เสมอหนึ่งแพ้สองนะครับ ส่วนสถิติสามนัดล่าสุดของยูเวนตุสนะครับชนะสองเสมอหนึ่งนะครับ มาดูสามนัดล่าสุดที่เจอกันนะครับเป็นยูเวนตุสนะครับชนะเอาไปได้สองนัดเจนัวชนะหนึ่งนัดนะครับ คู่นี้ส่วนตัวแล้วผมมองไปที่ ยูเวนตุสนะครับยังไงก็ เก็บสามแต้มได้แน่นอนครับ ส่วนคู่ที่สองนะครับเป็นคู่พบกันระหว่างโมนาโกนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโอลิมปิกลียงนะครับ คู่นี้เตะกันในเวลาตีสามตรงนะครับ มาดูสถิติสามนัดล่าสุดของโมนาโกกันนะครับชนะสองแพ้หนึ่งนะครับ ส่วนสถิติสามนัดล่าสุดของโอลิมปิกลียงนะครับชนะหนึ่งแพ้สองนะครับ คู่นี้สามนัดล่าสุดที่เจอกันนะครับเป็นโมนาโกนะครับชนะเอาไปได้ทั้งสองนัดนะครับ ลียงชนะหนึ่งนัดนะครับคู่นี้ผมมองไปที่เจ้าบ้านโมนาโกนะครับยังไงก็ชนะชัวร์แน่นอนครับ ส่วนคู่ที่สามนะครับเป็นคู่พบกันระหว่างมิเชนกัตบัตนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวเดอร์เบเมนนะครับ คู่นี้เตะกันในเวลาตีสองครึ่งนะครับ มาดูสถิติสามนัดล่าสุดของมิเชนกัตบักกันนะครับ ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งและก็แพ้หนึ่งนะครับ ส่วนเวเดอร์เบเมนนะครับ สามนัดล่าสุดนะครับ ชนะหนึ่งแพ้สองนะครับ ส่วนคู่นี้สามนัดล่าสุดที่เจอกันนะครับเป็นเบเนอร์เวเนอร์เบเมนนะครับชนะเอาไปได้สองนัดและก็เสมอกันไปที่หนึ่งนัดนะครับ ส่วนตัวผมแล้วมองไปที่เจ้าบ้านมิเชนกัตบัตนะครับ ในบ้านเล่นดีแน่นอนครับ พี่ๆท่านไหนชอบก็จัดขัดก็สวนได้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ